สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะ แม่หนูนาถ่ายนะคะ ตอนนี้แม่หนูนากำลังจะทำข้าว เมนูอร่อยให้น้องนมเปรี้ยวกับนินน้อยทานค่ะ
ขอบคุณเอฟ ซี เช่นกันเด้อ
รับชมนะคะ
อยู่ก็มีคำตอบค่ะ
ต่อค่ะ เมนูข้าวผัดไข่ปลากระป๋องนะคะ นินน้อยกับนมเปรี้ยวนินเลียชามเลยนะคะ เลียช้อนเลียชามเลย อร่อยหยุดไม่ได้นะคะ
ไทยมา
มาดูนะคะว่าแม่หนูนาทำยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกก็
คุณเช่นกันจ้าขอบคุณการกดไลค์นะคะกดไลค์กดติดตามให้แม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขออีกสิบห้าไลค์เนาะ
ตั้งไฟกระทะตั้งไฟแล้วก็หยดน้ำมันนิดนึง หยดน้ำมันนิดนึงแล้วก็ให้ กระทะร้อน
สิบห้าไลค์ก็จะได้ลงไลฟ์แล้ว
กระทะร้อนนะคะ
ช่วยแม่บุญถิ่นหน่อยค่ะ
เฮ็ดกับข้าวให้ลูกซ้ายก็เด้อแป๊บเดียว มันสินอนก่อน
จ้า
มันสิหลับก่อนอืมอยากนอน
เป็นหยังบ่เป็นหยังอยู่น้ำกันนี่ละ
เอาข้าวไปส่งลูกกัน
บางเทื่อกับบ่ได้เมื่อละไล่อยู่นี่ละ
สอดแจ้งโลด
จ้า
ปฏิยุสอดแจ้งพวกเจ้าสิอยู่น้ำข่อยบ่
อยู่ค่ะ
เอาคั่วไข่ก่อนแล้วก็เอาข้าวลง
ยังค่ะยังไม่ถึงเลย
ต่อไปก็เอาข้าวสวยลงนะคะ
ขออีกสิบสี่ไลค์ก็จะลงแล้ว ให้ได้สองร้อยไลค์ก่อนนะคะจะลง หากินข้าวน้ำกันสะก้อนเสือ
เสือพี่เอาข้าวให้หมาหมดเลยเนาะ เรากินข้าวเหนียวกันเนาะ เพราะว่าจะอุ่นข้าวเหนียวอยู่จ้าผัดข้าวให้หมาน้อย
ผัดข้าวให้หมาบอก
มันจะเผื่อบางทีมันมีปีโป้คอลัมมากินด้วยไง
อืม
มันไม่อิ่มกันวันนั้นน่ะ น้องหมาไม่อิ่ม ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงรสปรุงรสอะไรเลย ก็มีไข่นี่แหละ เป็นหลักนะคะ
หาใต้คลิปก่อน
กดเอ๋อ อ๋อผัดข้าวใส่ไข่เสร็จแล้ว อ๋อเสร็จแล้วก็ปลากระป๋องลง ปลากระป๋องหนึ่งป๋อง
เว้ย
โอ้แม่มีไก่อยู่นะคะ สงสัยแม่จะต้องเป็นคนกินไก่แน่ๆเลย
ขอบคุณเช่นกันจ้า
เพราะว่า เพราะว่าทำเมนูไข่แล้ว
เสือบอกเขาไปป้าอย่างบอก
ฮะ
เขาให้เขาไปพูด
ปลากระป๋องอร่อยนะคะปลากระป๋องเชฟบะ
ไปล็อกคอ
อร่อยมากเลยนะคะเชฟนี่ ขอบคุณเชฟนะคะ ที่ทำปลากระป๋องอร่อยอร่อยมาให้ทาน แม้แต่หมายังชอบเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันเด้อขอบคุณค่ะขออีกสิบสามเนาะขออีกสิบสามไลค์ก็จะ ไลค์ลงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะได้เวลาแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใด เข้าไปข้างในสวนยางหมดแล้ว เดินเด้อใครที่อยู่ตรงนี้นะคะเดินผ่านไปผ่านมานะคะเข้ามากดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์ ได้บ่เนาะค่ะ
พอเริ่มสุกแล้วก็ใส่ไข่อีกลูกนึง ไฟเป็นยังไงบ้างไฟลุกไหม ใส่ไข่อีกลูกนึงให้ข้าวมันอร่อยนะคะ ข้าวมันก็จะอมไข่เนาะอมไข่แล้วมันก็อร่อยนะคะ ไม่ปรุงอะไรเลยนะคะเอาแค่นี้นะคะ
ค่ะนะคะควันขโมงโฉงเฉงเลยเนาะทำกับข้าวของหนูนา
ผัดให้แห้ง ทำกับข้าวค่ะ
นี่ค่ะ กับข้าวให้
น้อง
น้องๆกินเนาะ
ค่ะ
ว่าน้องๆก็จะมากันหลาย <laughs> หลายตัวเนาะน้องๆก็
น้องๆ ตัว มันจะนอนก่อน
หนูนาก็ดีดีนะคะทำให้น้องๆกินก่อนเนาะเดี๋ยว
มันจะหลับก่อน
แม่ๆกินทีหลัง
แม่แม่กินทีหลังแม่แม่อยู่ยาวยันสว่าง
อยู่ยาวนะคะวันนี้อยู่ยาวเนาะ
อยู่ยาวเลยค่ะอยู่ยาวยาวเลยค่ะ
อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะไม่หลับไม่นอนเนาะถ้าไม่กลัวเขารำคาญ
อยู่
<laughs>
ด้วยกันยาวๆไปเรื่อยๆง่วงก็หลับ
ค่ะ
อยากจะหลับก็หลับ
อยากจะหลับก็หลับเนาะ ยาวๆไปเนาะ
อยากจะนอนก็นอนอยากจะหลับก็หลับ
ขอบคุณค่ะมาดูหนูนาทำกับข้าวให้
น้องหมา
น้องๆนะคะ
ข้าวผัดไข่กับปลากระป๋องนะคะ
<laughs> น้องๆมีหลายตัวนะคะข้าวผัดใส่ไข่เนาะใส่ปลากระป๋องด้วยนะคะ
ไข่ปลากระป๋องค่ะ ไม่ปรุงอะไรเลยนะคะ
มาค่ะมาค่ะ ทำให้น้องๆแล้วก็จะทำให้แม่ๆเนาะ
แม่แม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ทำให้น้องๆก่อน
เข้ามาคอยเติมไลค์เนาะขออีกสักสิบไลค์เนาะขออีกสักสิบไลค์
ไม่ได้ค่อยไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าแบตเตอรี่เบิด
อืม
เอาเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวก็ตักใส่ชาม
ตักใส่ชามให้น้องๆเนาะ
ไปให้ ไปให้น้องๆนะคะ
น้องๆเยอะมากเลยนะคะ จะได้กินกันอิ่มน้ำสำราญเนาะเพราะว่าเยอะมากเลยนะคะกินด้วยกัน
ตักไปส่งน้องๆนะคะ หลายตัว
นี่ค่ะ
เมนูนี้อร่อยจนเลียช้อนเลยนะคะ
เมนูนี้นะคะเห็นไหมคะ กินกันหมดนะคะกินกันทั่วหน้าเลยเนาะ
กินจนแย่งกันนะคะเมนูนี้
อืม
น้องหมานี่แย่งกันเลยนะคะ แม่หนูนาเอาไปส่ง
แย่งกันกินเลยเด้อค่ะนี่ค่ะรถบางต้นก็ไปแล้วนะคะ
จ่าแย่งกันกินเลย
ไม่รู้ไปไหน
เมนูนี้ทำให้กินทีไรแย่งกันทุกทีนะคะ
บึ้นไปเลยเนาะ นี่นะคะตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลเราก็
อ้าว เสร็จแล้วค่ะ
เฝ้าหน้าบ้านนะคะมองไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้ไปไหนเด้
เมนูผัดไข่ปลากระป๋องนะคะ
อค่ะ ได้ไหมเนาะขออีกเก้าไลค์นะคะจะได้ไหมเนาะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
ข้าวครึ่งหม้อปลากระป๋อง หนึ่งป๋องแล้วก็ไข่สองฟองนะคะเดี๋ยวจะเอาไปส่ง้ลูกๆก่อนนะคะ
โอ ไปส่งลูกๆให้เย็นก่อนเด้อ
ค่ะ ต้องให้เย็นก่อนแต่ว่ามันจะหลับก่อนพอไปถึงมันก็เย็นพอดีแหละ
พอไปถึงมันก็จะเย็นเนาะ
ค่ะเดี๋ยวลูกค่อยหลับก่อน
ขอบคุณค่ะคุณสมปองนะคะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะนี่ค่ะหนูนาก็จะเอาให้
จ้า ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยกันนะคะ
จะไปให้ลูกๆแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้อง
ก็จะ ทำอะไรต่อเนาะ
หมานมเปรี้ยวด้วยนะคะ
เจ้าจะให้ค่อยทำอะไรต่อ
แม่หนูนาทำกับข้าวให้ลูกๆทานค่ะ